มาดูความรู้สึกของประชาชนกันบ้างนะคะ ภายหลังจากที่นายกรัฐมนตรีได้ลงพื้นที่จังหวัดนราธิวาสและร่วมหารือกับนายกรัฐมนตรีของประเทศมาเลเซียค่ะ ประชาชนชาวโก-ลกดีใจนายกไทยมาเลเซียเร่งผลักดันโครงการสะพานคู่ขนานข้ามแม่น้ำโก-ลก คาดว่าจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ให้ดีขึ้นค่ะ หลังจากที่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและคณะเดินทางลงพื้นที่จังหวัดนราธิวาสเพื่อเข้าร่วมประชุมหารือทวิภาคีร่วมกับนายอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีของประเทศมาเลเซียพร้อมหารือความคืบหน้าโครงการการก่อสร้างสะพานคู่ขนานข้ามแม่น้ำโก-ลกแห่งที่สองและการดำเนินงานตามนโยบายเมืองคู่แฝดที่บริเวณด่านพรมแดนอำเภอสุไหงโก-ลกจังหวัดนราธิวาสโดยการหารือที่ผ่านมาเป็นการแสดงเจตนารมณ์ร่วมกันที่จะผลักดันให้เกิดความสงบสุขและการพัฒนาพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ของไทยและรัฐในภาคเหนือของมาเลเซียเพื่อเป็นการยกระดับความเป็นอยู่ของประชาชนของทั้งสองฝั่งพร้อมหารือแนวทางที่จะเพิ่มปริมาณการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวและความเชื่อมโยงระหว่างสองประเทศซึ่งคาดว่าโครงการสะพานคู่ขนานข้ามแม่น้ำโก-ลกจะเป็นสัญลักษณ์หนึ่งที่บ่งบอกถึงความสัมพันธ์และความร่วมมืออันดีระหว่างประเทศไทยและประเทศมาเลเซียที่เชื่อมโยงกันในการร่วมกันพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคมและการขนส่งสามารถเพิ่มศักยภาพด้านเศรษฐกิจการค้าการลงทุนและการท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดี
นายซอยีอาแวคือจิหัวหน้าวินมอเตอร์ไซค์ที่ด่านสุไหงโก-ลกก็เปิดเผยนะครับว่าช่วงนี้นักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียนิยมเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยเนี่ยเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะวันศุกร์เสาร์และก็วันอาทิตย์จะเข้ามาเที่ยวในไทยกันเยอะมากส่วนใหญ่ไปเที่ยวในตัวเมืองนราธิวาสหาดใหญ่ แล้วก็ที่เบตงนะครับส่วนที่อำเภอสุไหงโก-ลกจะแวะรับประทานอาหารและก็ซื้อของฝากกลับไปที่มาเลเซียในส่วนของปัญหาที่เจอที่ด่านณขณะนี้ก็คือชั่วโมงเร่งรีบอย่างหกโมงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นการจราจรที่ด่านนั้นจะติดขัดมากคิดว่าถ้าโครงการสร้างสะพานข้ามแม่น้ำโก-ลกเสร็จจะช่วยการจราจรทั้งขาเข้าและขาออกคล่องตัวขึ้นนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียจะเข้ามายังประเทศไทยได้มากขึ้นนะครับเพราะว่าการเดินทางสะดวกสบายและดีใจที่นายกไทยและนายกมาเลเซียให้ความสำคัญกับการก่อสร้างสะพานคู่ขนานที่ด่านพรมแดนสุไหงโก-ลกซึ่งจะทำให้ประชาชนชาวสุไหงโก-ลกมีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นเศรษฐกิจก็จะดีขึ้นตามไปด้วยครับ
ด้านนางสุขีนันจันศรีแม่ค้าขายผลไม้ตลาดเกนติ้งสุไหงโก-ลกบอกว่าโครงการสะพานคู่ขนานสุไหงโก-ลกรันเตาปัญญังได้ยินมานานแล้วแต่ไม่มีความคืบหน้านะคะเมื่อทราบว่านายกเศรษฐาและนายกมาเลเซียมาหารือในเรื่องของการเร่งรัดการทำโครงการสะพานคู่ขนานข้ามแม่น้ำโก-ลกก็ดีใจ เพราะประเทศไทยกับประเทศมาเลเซียจะได้เดินทางไปมาหาสู่เชื่อมโยงกันได้สะดวกตอนนี้ชาวมาเลเซียที่จะเข้ามาประเทศไทยค่อนข้างลำบาก เพราะมีช่องทางเดียวทำให้เข้ามาได้น้อยนะคะ ถ้ามีสะพานเชื่อมกัน
ครับ
ชาวมาเลเซียก็จะเข้ามาเที่ยวในไทยได้มากขึ้น เศรษฐกิจก็จะดีขึ้น ค้าขายได้มากขึ้น ประชาชนคาดหวังว่าโครงการสะพานคู่ขนานที่จะเกิดขึ้นนี้ จะสามารถกระตุ้นการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจในพื้นที่ได้เป็นอย่างดีค่ะ